จุงกะแมวបងប្អូនកូនចៅ ថ្ងៃនេះខមាតហូបទំព្រីង โอ้ อันนี้ตุมปริงนะ เพราะว่าเป็นตุมปริงที่สุกแล้วนะครับ เนี่ย ออกมาจากต้นแล้ว ตุมปริง ถ้าหากว่าตุมปริงเขาอยู่ในต้นเนี่ย ตุมปริงตุม เนี่ย มันสุก สีมันก็จะขะเมาขะเมาแบบนี้แหละ นี่ สีดำๆ แบบนี้แปลว่ามันตุมแล้ว มันสุกแล้วนะ วันนี้ก็อยู่ที่สวนแสวงสุนทรีนี่ นี่เจ้าของสวนนี่ อยู่กับเจ้าของสวนแล้วก็อ้ายเจ้าของสวนนะ พี่ชายเจ้าของสวนนี่เพิ่นเอามาให้จากต้นเลยนี่ ต้นตุมปริงเนาะ อาจารย์ศรีเนาะนี่เนาะ
ครับ
เนี่ย หรือว่า
โอ้ ดู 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 ป่า
ลูกหว้านะครับ เนี่ย เป็นสระน้ำ อันนี้เขาเรียกว่าเป็นคลองไส้หมูเหรอครับเนี่ยครับ
ไส้ไก่
ไส้ไก่เหรอครับ โอ้ ไส้ไก่อย่างทำไมใหญ่แท้ ทำไมทมแท้ นี่ ทมจะนับเลยนะนี่
จัดจัด
โอ้
จัด
โอ้
ปริงบายหรือปริงจัดเลย
ปริงจัด โอ้ អរគុណหลายๆ ครับ អរគុណធំធំ จะนับ จะนับ โอ้